เราไม่ต้องเอาอาร์คมาก็ได้พี่
กูกูถนัดใช้อาร์คไง
จริงๆนะไม่ต้องเอาอาร์คมาก็ได้เอาปืนอื่นมาเลยดีกว่าน่าจะดีกว่าเยอะ
ทำไมอ่ะ
มันผมเล่นเล่นไกลแล้วไง
เฮ้ย อุ้ย
อืมอ๋อให้กูยิงใครสักคนแต่ตายดิ
อ้อ
ก็ต้องโกรธนะเว้ย
เวน
หัวร้อนแล้ว
ไม่เล่นนานรู้สึกว่าจะลายตา
เรื่องมึงเลย
เฮ้ย สวัสดีเพื่อน
ไอ้นี่ดากี้ที่ข้างหลังมึงอะ
ไม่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 อ้าเอาปะล่ะ เอาวะดิเอาเอาปะล่ะ อีกเอาไหนวะ
ไม่มีไงสัตว์ไม่ดูข้างหลัง
ไหลมึง เอ้ยกระสุนหมดแป๊บนึงใจเย็นเพื่อนใจเย็น เพิ่มเพิ่ม ไหนวะ อ้าเห็นชี้
อยู่แล้วพี่ คอยระวังห่างให้เสมอ
วะ
ตัด
เฮ้ย ข้างหน้าหนึ่งอ้า บอท
ยังมีตัวอีกเลย
โดนบอทฆ่าตาย ทางไหนวะลืมอ๋อทางนี้โอ้ไม่ได้เล่นนาน
โอ้โห บทสี่ตัวมัน
ว้าวฮัลโหลแมนโอ้แมน
รอบกูตั้งสี่คนเลยเลย
เอาอะไรมึง
เยอะไปหรือเปล่า
เฮ้ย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 เอาโอ้โหย
พี่บอสไม่พี่ไม
มาข้างหลังกูมันอย่างนี้เลยหรือ
่ ไม่ no
อ๋อเอาเนียนเนียนที่หายเลย โอ้โหก็เนียน
ความเนียน
โอ้ย
ความเนียนไม่เคยเข้าใครออกใคร
อ้อ โอ้โนเกียมาสเตอร์
นี่ไงครับ
เฮ้บ ฮึบ เอ้ย
พี่บอสพี่บอสขวามือ
เอ้ยอะไรมึง อะไรมึงอะไรมึงโอ้เฮนชิเต็มหน้าเลย ให้กูบ้างดิเฮนชินี่
เอาเชี่ยเพื่อน ไอ้
อะไร อือ
เออดีมากพี่สุดยอด
assist รัวๆช่วงนี้ ก็มาจากข้างหลังเหรออ๋อไม่บอกกัน
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งที่สองเก่งนะที่หนึ่งไม่เก่งที่หนึ่งยิงบอล
อ๋อที่หนึ่งก็มึงไง
ยิงบอลเยอะ ไม่ไม่ที่ที่หนึ่งทีมมันพี่
อ๋อ อ๋อทีมใครวะ
ที่หนึ่งฝั่งมันยิงบอลเยอะเก็บแต้มจากบอลเยอะแต่ที่สองฝั่งมันนี่โหดจริง
เฮ้ยอย่างน้อยกูก็ติดหนึ่งในสามโว้ย
ครับขอบคุณครับ
เอาที่หนึ่งแล้ว อ๋อ
อืมจริงไปทำไม
เอาโหดีเพื่อน โอ้ยโดนกันอย่างนี้เลยเหรอ มา
เอ๊ะ
โอ้ยติด
โอ้โหพี่หืมเนี่ยที่สองเนี่ยไอ้ ไอ้แคนไอ้แคนอะไรเนี่ย
ไหนวะ เสี่ยวอะไรนี่ เสี่ยวมี่มีนี่
โอ้โหกูโดนสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้อโอ้โหลูกซองก็ไม่ใช่ เอ ดับเบิลยู พี นี่หว่า เอา
คือพี่ครับให้ผมยิงสักคนเถอะครับพี่พี่นี่
เนียน เนียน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 เอาเนียน
เออพี่บอส
เอาเอาเนียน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 เอาดิ
ช่วยกูไม่ทันเนี่ย
เอาดิเทนจิ
เออดีมากพี่
ตายหมดแล้วสามตัว
เออ กูตายตรงนี้สองสามรอบเนี่ยกูเดินช้ามากไม่ค่อยชอบเลย
โอ้ my god
แล้วเนี่ยมันจะยิงเพื่อนตัวเองทำแมวเลยวะ
อ้อ โอ้เกิดไหนวะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หัวร้อนเกมมิ่ง
ใครมันยิงกูเมื่อกี้ เฮ้ยข้างบน
พี่วอส
ฮะ
ไม่ไม่ใช่พี่วอสดีกว่า
โน่นโน่นโน่น
หัวร้อนเกมมิ่ง
อ้อ ไอหานี่อีกแล้ว
ยิงได้
เดี๋ยวนะไปทางไหนวะทางนี้นะ เอาดีเพื่อน เนียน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 พระเนียนพระเนียนเอ้ามึงจะบังทำไม เออกำเลย อยู่ไหนวะเนี่ยกู
เนี่ยพระเนี่ยพระ
เนียนพระเนียนพระ เออใครยิงเออ อ๋อยิงจากข้างบน โอ้
โอ้โหไม่โดดเข้ามาอย่างนี้
รู้สึกมันแหลกๆไงไม่รู้นะ frame rate ห้าสิบกว่า
frame rate ห้าสิบนี่ก็โอเคนะพี่
กูเรื่องมากไง
frame rate ห้าสิบนี่ก็ลื่นเป็นปลาไหลนะพี่
เอา อะไรมึง เอ๊ะ
แล้วนี่มันจะยิงพวกเดียวกันทำไมวะพี่อยากรู้จริงที่พาเลย
เฮ้ยเนียนเนียน
คนไม่ต้องยิ่งใช้การฟังเสียงอยู่
มีคนเนียนมีคนเนียน
คนไม่ยิ่งต้องใช้การฟังเสียงอยู่
เอาดิเพื่อน เอา เอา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  เอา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 ไม่โดนแล้ว ไม่โดนเอาไม่โดน
แล้วใครมาบังกระสุนกูนี่
เวน
แม่งเลย มาบังกระสุนกูเฉย
เอ๊บ เอ้ย อีกนิดเดียว most want เอาดิมีคนเนียนอีกแล้ว
มีคนเนียน
มีมีคนเนียนอีกแล้ว อย่าคิดว่าจะหลบสายตาพี่ไปได้น้อง ใครยิงกู
ไม่โดนเฉยเว้ย
เฮ้ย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 
โอ้โหตายแล้ว อือ โดนตุยหลังซะ
เอ๊บ เดี๋ยวกันวะ
โอ้เยอะแยะเลยวะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหนวะ อยู่ไหนกันเม็ดนี่ฮือ
เยอะแยะเลยว่ะเมื่อกี้สี่ตัวเห็นไป
เอ๊บ อ้าวไม่ตายไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
พี่บอกว่าพี่ทำไมพี่ทำงั้นล่ะ
<laughs> เฮ้ยนี่มันอยู่ตรงนี้ โอ้ยโอ้ย
ตายหมดแล้วพี่
ข้างหลังกูข้างบนกู
โอ้โห
ตัวเดิมเลยสไปดี้
พวกถือ เอ เค นี่มันเก่งจริงนะเว้ย จริงๆเลยแปลกใจ
โอ้ my god เอ้า โอ้โห
โอ้โหตรงนี้ โคตรเนียน
ตุ่มตาม รู้เรื่องเลย เอ้าโอ้
ตายมือ
เวน
เออสับตายซะงั้น
ตายรัวๆเลยช่วงนี้ แล้วไอเทนชีมึงที่หนึ่งได้ไงวะ
อ้าวระดับผมแล้วพี่
เฮ้ยกูไม่ยอมเว้ย
ระดับผมแล้วพี่
อ่ะ กูไม่ยอมหรอกเว้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้
จะไม่ที่หนึ่งนี้ก็ไม่ใช่เรื่องนะ
โอ้ยไม่เล่นนานตามัวตาพร่า เธอม
นี่มันยิงตรงหน้ากูกูยิงฟรี
ีฉันแต่ว่าฉัน เอ๊ะโย เอาสวัสดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นนะ
โอ้โหเจ
อืม
กูดักเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา เวนเลยอ้า เฮ้ยเฮ้ย เออ จัดไปหนึ่งบทเพลงอุ้ย
ไม่ซูมสองชั้นไม่ทัน
เต็มหน้าเลยเมื่อกี้ เออ เออ ฮัลโหลแมนอ้อยมาทางข้างหน้าทางข้างหลัง
โหลเมเลยวะ
โอ้ my name มันใช้รูปไอ้นี่เลยเว้ยกันเบส
เออ ไม่ว่าไม่เห็น
เนี่ยเนี่ย ทีมฝั่งโน้นอ่ะคนรองสุดท้าย
<laughs> My name ทิม
เออกันเบสเลยเมื่อกี้ อุ้ย อุ้ย
จันเบไปแล้วมึง
เอ้ยอีกหนึ่งบทเพลง
จันเบไปแล้วมึง
โอ้ย
ไปที่ไม่ทำพิษแม่งยิง เอ ดับเบิลยู บี เล่นหน้าผมเมื่อกี้
เออ เวนที่สองสองดอกแล้วนะเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ไหลเอ้า อะไรวะพวก เอ ดับเบิลยู พี นี่มันโหดจังวะ
โอ้โหดีที่มันนัดเดียวตายเลยคือมันจะแย่ตรงระยะประชิดเนี่ย
เอาละเล็งมาแล้วครับหนึ่งบทเพลงไม่โดนไม่ไม่โดนเอา เออ โหสาดมาแต่ไกลเลย
ที่หนึ่งแม่งก็ไม่ธรรมดาเลยวะ
ว่าแต้มกูเริ่มบั๊กแล้ววะ
ไม่ขึ้นใช่ไหม
เออแต้มกูเริ่มบั๊กแล้ว แต้มกูเริ่มไม่ขึ้นเลย
แต้ม แต้มผมก็บั๊กเหมือนกันว่ะพี่ไม่ค่อยขึ้นเหมือนกัน
เออนี่ไม่ติดอันดับแล้วนี่ เวท
ไม่ติดอันดับที่อะไรอยู่ที่สามได้ที่ที่ห้า
อะไรมึงอะอะไรมึงอะอะไรมึงอะ เอาไหมอะเอาไหมอะเอาไหมอะ
บอกเอาไปช่วยยิงกูหน่อยก็ดีพี่
เอาไหมอะ
มาไอเนียทีมเนี่ยฆ่ากูตายเมื่อกี้
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะเอา
โอ้โหได้ที่สอง
ได้ที่สี่โอ้ยนิดเดียว เนตเนต ว้าว
ขอดัดสองได้ไหมขอดัดสองได้ไหมกูจะยิงไม่ยิงดัดสองเลยขอหน่อยเถอะ